วิธีการรับ Wallet ฟรีประจำวันนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ใส่ทุกอย่างให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเราเลือกซองเสร็จเขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่มาช้ามาไม่ทัน พอกดที่ลิงก์เสร็จเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครยังรับไม่เป็นดูต้นคลิปได้นะคะ เพราะว่าต้นคลิปมีบอกวิธีการรับไปแล้วว่ารับยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วนใครที่ชอบถามหาลิงก์ ก็ดูให้จบนะ คลิปแจก Wallet มันไม่ได้นานนะคะ ดูเอาไว้เพื่อเป็นประโยชน์ของตัวเราเอง ในบางครั้งเราเอ่อไปรับช่องอื่น เราก็จะได้รู้ว่าเออช่องเขาวิธีการแจกจะเป็นยังไง ก็เพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนะ ส่วนการแจกของเราอย่างที่บอกในคลิปเมื่อวานนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นการแจกแบบพิเศษหน่อย เพราะว่าวันนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมคะ วันนี้ก็แจกเยอะหน่อย วันนี้จะมีลิงก์ซองทั้งหมด สองอัน ฟังดีๆนะคะ วันนี้ลิงก์ซองมีทั้งหมดสองอัน ใครที่ดูไม่จบแล้วมาคอมเมนต์บอกว่าในคลิปเอ่อในปกบอกเท่านี้แต่ทำไมมาแจกอย่างนี้ก็นะ ดูนิดนึงนะคะ เวลาเวลาในการรับอั่งเปาในวันนี้ ซองแรกนะคะ เดี๋ยวนุชจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ส่วนซองที่สองเดี๋ยวจะต่อกันเลยนะคะ วางเลขหนึ่งแล้วก็ซองที่สองเป็นคอมเมนต์เดียวกัน แล้วก็จะปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาทีใครดูจบแล้วก็มารอที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีประจำวันก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ